ค่ะ เมื่อแถวแรกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้นะคะ ถักไปจนถึงสุด สุดเลยนะคะ ถักไปจนถึงสุดเลยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ ต่อไปเรามาขึ้นแถวที่สามเลยนะคะ แถวที่สาม ก็เริ่มจากเมื่อเมื่อล็อกไหมด้วยนะคะ ล็อกไหม เริ่มจากโซ่สามก่อน หนึ่ง สอง สาม พอโซ่สามปุ๊บ เรากลับ กลับด้าน กลับฝั่ง ให้มาทางด้านนี้นะคะ อ๋อ ลืมบอกไปชิ้นงานนี้ถนัดกับผู้ใช้มือขวานะคะ ผู้ถนัดขวานะคะ ต่อไป ทำพันหนึ่งครั้ง ในล็อกเดิม ที่เราล็อกไหมไว้เมื่อกี้นี้นะคะ นะคะ อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าเป็นหลักนะคะ เป็นการตั้งหลัก นะคะ เมื่อเราดึงกลับมาเสร็จเราก็ล็อก ต่อไปทำเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นะคะ พันหนึ่งครั้งมาที่ ที่เราล็อกไหมเมื่อกี้นี้ ต่อไปเราทำหกหลักเลยนะคะ ครั้งที่สองก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ทำเป็นช่วงหนึ่งก่อน เป็นการตั้ง ตั้งแถวนะคะ แล้วต่อไปก็คือ ทำหกหลักเหมือนเดิม ก็คือหลักที่สามก็จะ เข้า ช่องนี้แล้วก็ช่องนี้นะคะ สาม สี่ ช่องนี้ ไปช้าๆนะคะ สาม ต่อไป สี่ แล้วก็ห้า หก ก็จะเป็นช่องนี้ นะคะ ตรงนี้จะดูง่ายหน่อยละ แถวนี้จะดูง่ายหน่อย ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ตรงนี้เป็นสอง สองช่วงไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้จะเป็นสองช่วงไม่เป็นไร นะคะ แล้วก็ ดึงไหมออกมานะคะ ล็อกหลักไว้นะคะ ต่อไป โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ ทำเหมือนเดิม หกหลัก หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง โซ่หลักที่หนึ่งนะคะ หลักที่สองก็คือ ที่เราล็อก ต่อไป สาม สี่ ก็จะเป็นหลักนี้ เอ๊ะ ช่องนี้ แล้วก็ห้า หก จะเป็นช่องนี้นะคะ สาม สี่ นะคะ ต่อไป ห้า ต่อไป หก ทำอย่างเบามือนะคะ แล้วก็ ดึงไหมเก็บให้หมด ล็อกหลักด้วยโซ่ ก็จะได้แบบนี้ ตรงนี้ค่ะ ก็จะเห็นเป็นเริ่มเป็นดอกละ นะคะ จะเป็นห้ากลีบนะคะ เอาใหม่ เริ่มต้นด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ พันหนึ่งครั้ง ที่หลักนี้ นะคะ ต่อไปพันหนึ่งครั้ง ครั้งที่สามที่สี่ที่หลักข้างล่าง สาม สี่ นะคะ ทำต่อไปก็คือหลักถัดไปก็คือหลักนี้ ช่องนี้นะคะ ห้า นะคะ หก ดึงไหมเยอะๆหน่อยนะคะ แล้วก็ เก็บไหม แล้วก็ล็อก นะคะ ต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สามนะคะ พันหนึ่งครั้ง นะคะ ต่อไป ถ้าเผื่อมัน ใหญ่มาอย่างเงี้ยไม่ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องสนใจนะคะ ห่วงที่สาม ห่วงที่สี่นะคะ ต่อไป ห้า หก จะเป็นช่องถัดไป นะคะ ไม่ยากเลย ชิ้นงานออกมาสวยด้วยนะคะ นะคะ จะเป็นหก แล้วก็เก็บ แล้วก็ล็อกใหม่ ก็จะได้แบบนี้ นะคะ ทำตรงนี้นะคะ ไปให้สุดเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้ ไปจนได้ความยาวที่เราต้องการนะคะ อาจจะเมตรยี่สิบ เมตรสามสิบ เมตรสี่สิบ ก็คือแล้วแต่ ความต้องการความยาวขนาดไหนนะคะ ทำไปอย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยๆจนจบ นะคะ เดี๋ยวพอได้เราได้ความยาวที่ต้องการนะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปจะเป็นการปิดหลักนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมกันนะคะ ถ้าติดขัดยังไงก็เอ่อ ฝากข้อความไว้ได้นะคะ คอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยวจะเข้ามาตอบ ถ้ามีเวลาว่างจะเข้ามาตอบนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ถักด้วยมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ